อ่ะก็สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มา ถ่ายถ่ายถ่ายโปรกัน
เหี้ยมา อ่ะสัตว์มึงโผล่มาดิมึงมายิงกูดิเฮีย
<laughs> นั่นนะครับโปรหน่วยรัฐบาลไทย
มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย
นี่
มาดิเฮ้ย
ไงบัดเจ็ตเราเก็บไปสองตัวนะครับโปรโปร
อ่า มา ถ่ายคลิปแล้วมา
โบแหลกเอ้ยไม่แหลกเลย
อ่ะ จัดเต็มมามึงจัดเต็มมาให้กูดูหน่อยดิว่ามึงมึงความสามารถมึงมีอยู่แค่ไหน
เอื้อ <laughs> ดู
มามึงอยู่ไหนครับ
ดูดูนะ
โอ้ยสัตว์
เออ
ครับดู
สามหัว
มันต้องอย่างนั้นดิ
ดูดู
ไปเลย
หน่วยรัฐบาลไทยนะครับเออหน่วยรัฐบาลไทยนะจำไว้หนึ่งบ้าง
คนเก่งมันต้องอย่างนี้ครับ ต้องซูมให้มันแม่งแม่งดูด้วยเดี๋ยวแม่งไม่รู้ว่าชื่อมันเป็นยังไงนะหลักฐานคาตานะหัวกูลั่นขนาดนี้นะ
เดี๋ยว
ปีโป้แทนมาเว้ย
อ่ายิงหัวกูดิอ่ะอันเนี้ยเนี่ยหัวกูอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเออนั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
เอา
ปากสองหัวเลยอะ
ต้องอย่างนั้นครับ
<laughs>
ต้องอย่างนั้นครับ แม่ง
อู้
ไม่มีใครทำให้กูตายเยอะขนาดนี้มาก่อน
ไม่เฟิร์สก็ไม่เคยศูนย์เจ็ดขนาดเนี้ยเอา
เออลานดิตายไปดิตายไปดิ
ทีอีจีทูอัพ
โอ้ยี่สิบไตสองนี่มึงขนาดตัวแข่งยังทำกูไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ รู้ไว้ด้วย
โอ้ยยิงไม่โดนเอ้ย
ตัวแข่งยังทำกูไม่ได้ขนาดนี้เลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
บาเลตด้วย
ดูมันเก็บ
แพ้ไปดิ
ไอ้สัตว์
บาเลต
แพ้ไปดิเฮ้ยกูหลบไว้ก่อนหลบ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หลบไว้ก่อนเอ๊ะ
มาบาเลตบวกบาเลต ลืมปิด เอ พี เอส ว่ะ
ไปละเอ้ย
หน้าสั่น
ปีโป้ปีโป้ปีโป้ละ
บีโป
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมูท็อปมึงเล่นปืนเหี้ยของมึงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ย
โอ้ มันปืนในตำนาน
เฮ้ยโปเราโอ้ไอหมูท็อปโปโอ้โปซองรัวโอ้ไม่ดีไม่ดี
เออเนี่ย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 ของจริงครับของจริงครับ
เอ้ยเย็ด
ไอ้ยายิงโปด้วย
ของจริงครับ
เอายิงไม่โดน
ตอนโปใส่มาแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันจัดหนักจัดเต็มหน้าสั่นนะ
มาเหอะไม่เคยกลัว ถ่ายคลิปอะ
ปีโป้
ถ้าไม่มีคนแบนนะจริง รู้เลยอะ
ร้องอ่ะเอ้า ร้องร้องเซิร์ฟอ่ะเอาเอาจริงร้องเซิร์ฟจริง
ยิงโปไปแล้วเอาไม่ใช่
รู้เลยอะ
เอาให้ยิงไม่ออก
รู้เลยอะเออ
ยิงยิงค้างเลยยิงค้างเลย
เอาไอ้สัตว์เกรียนเลยฮะ
อ้าวเอามาโอ้ยใครยิงกูใครยิงกู
เอ้ยยิงมาจาก
ปืนนี้แม่งเอาปืนเหี้ยอะไรมาเล่นก็ไม่รู้ขยันนะ
สายเข้าจ้า
ทำไมยังวะ
มาแล้ว
ล่างล่าง
พลังวอร์ what the fuck
ถ้าไม่บอก
โอ้เหี้ยโป
ปี
นะ
เล่นได้แค่นี้อ่ะ
โป้ปีโป้
เออ
ลั่นเลย
พี่ก๊อตไปเดอะเฟิร์ส
ดูกู ดูกูเฮ้ย อุ้ยโปโปบาเลตโกโปบาเลต
โป้อยู่ล่างโป้อยู่ล่างโป้ขึ้นบนละ
แล้วใครมันยิง
โอ้ย
โอ้โห
แม่งไอ้เหี้ยนี่มันฉลาดเว้ยมันไม่กดไอ้นี่แล้วมันไม่กดยิงค้างแล้วเว้ย
ทำไม
มันไม่กดล็อกค้างแล้วมันค่อยๆล็อกแล้วเหี้ยแม่งรู้สัตว์
มา เฮ้ยเมาส์หลอนว่ะ พอถ่ายคลิปแล้วเมาส์หลอน
มาไอ้เหี้ยมึง เก่งแค่ไหนมึงโผล่มามึงโผล่มามึงโผล่มา
มันแหลกไง
โอ้โหไม่น่าออกไปให้มันยิงเลย
อ่ะ โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงหัวกูด้วยนั่นน่ะเสียงดังผุเลยกูเห็น
หัวมันหลุดเฉยๆ
ดังผุ
แต่ได้ยินเสียงวิ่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 ง
เออมึงแน่จริงเล่นกลดิสัตว์
บอกกูเติมได้แค่ล็อกเลย คนกูเติมไม่ได้
เด้อ
ไอ้เหี้ยโอ้ยตายเนี่ยอย่างนี้มันก็ชัดละมั้ง
ตังค์ไม่มี
ไม่มันอาจจะยิงรอ
แบนให้กูที
มาแล้วมาแล้ว
แบนให้กูที
เออแบนให้ที
โอ้ยฟังไอ้เหี้ย
โอ้โหแค่นี้ก็ไม่กล้าออกแล้วเฟิร์สอะ
กูเล่นแม่งเติมตั้งหลายตังค์เหี้ยโปรห้าสิบบาทแม่งเล่นโหดกูอีกควยเหอะ
โอ้ดูดิ เออ โหดกว่าเยอะ
แม่งเอาเอาเปรียบกูอะจริง
เอออย่างเงี้ยทำไมไม่แบน แต่อย่าแบนพวกผมนะ
แล้วดูดิ แม่ง
มัน โปรมันเท่าไหร่นะโปรเรา
เล่นเลย ตายมึงอะตายท็อป
คนอย่างผมเนี่ยจะตาย
นี่ไงตายมึงตาย
ยากว่ะ
มึงไปอยู่อีกฝั่งนึงกับกูมาไม่มีโปรอะไรกูจะทำให้ดู
เอา
ยาก
ใช่โอเค สองหนึ่งนะหมูท็อป
เอ้ยไม่ไหวหรอกไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยหน่วยรัฐบาลควยเอ้ยแม่ง
โอ้โห ในนี่โคตรเยอะเลย
เดือดไรสัตว์เล่นเหี้ยอะไรวะ
<laughs> แล้วบอกเมื่อกี้ลั่นไงพี่ก๊อตพอเจอโปรเงียบเลยฮะ
เจอโปรแม่งใครจะยิงออกวะ กูคนนะเว้ย แม่งคนธรรมดาเหี้ยเอาเหี้ยอะไรไปกับสู้สู้กันห้าสิบบาท
เอาให้มันเข้ามีโป้มีโป้ <laughs> เรา
ห้าสิบมันดีกว่าอยู่แล้วห้าสิบกว่ามันดีกว่าอยู่แล้ว
เกรียนว่ะ โอ้โห เฮ้ยมันเก็บคีย์แล้วมันเก็บคีย์แล้วมันเก็บคีย์แล้ว
เออเดี๋ยวรู้เลยอะมึงลองออกหน้า
อุ้ย
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฐานมาดิ
รู้เลยอะ
โอ้ยแตกแตกแตกกูโดดลงมาแตกกลางอากาศ
เป็นไงเป็นไง ตอนแรกมันยิงไอ้เฟิร์สโย
โบ๊ะโบ๊ะไอ้ท็อปโบ๊ะไอ้ท็อปโบ๊ะ
เฮ้ยพี่ก๊อต
ไอวะ
<laughs> เอามีดไล่เราอยู่เฟิร์ส
เฮ้ยขึ้นที่หนึ่งเหรอเว้ย
เฮ้ยมึงเอาบาเลตมาเล่นอีกแล้วเดี๋ยวเขาไม่รู้
เออไอ้เฟิร์สอะ เล่นจังเลยบาเลตเนี่ย
เอ้ยกูไม่ออกแล้วแหละ
อืมทิ้งปืนแล้ว
กูว่ากูได้คิวเสมอต้นเสมอปลายแล้ว
โอ้ยกระเด็นเลย
แค่แพ้ไม่เป็นไรหรอก โอ้โหย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่
what the fuck
บูม
แค่สองตัวเองกูกู้ทันแป๊บเดียวแหละถ้ากูไม่โดนโปรยิงนะอยู่แต่ในฐานเดี๋ยวแม่ง ไต่ก็มาให้กูยิง อย่างตัวนี้อันนา
Annihilation
แปดหกสอง
Annihilation เฮ้ยหน้ากากอะไรวะแข็งแข็งเนาะ
เออปืนอะไรวะ
สู้นะ สู้ พี บี ที เอ็น กูไม่ได้หรอก
ปืนอะไรวะหนักหนักเกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ย
สวยงาม
จู
อ๋อกูทราบแล้วทำไมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน่วยกูตายน้อยไอ้เหี้ยหน่วยยืนนิ่งสาธุขอให้มันหลุด
ใคร
เหี้ยไอ้เหี้ยหน่วยแหละหน่วยรัฐบาลอะยืนนิ่ง
หน่วยรัฐบาล คือยังไงยืนนิ่งยังไง
ก็มันยืนนิ่งๆเมื่อกี้กูยิงมันนี่ไงไม่นิ่งแล้วมันเปลี่ยนปืน โอ้โหมันใส่หน้ากากด้วยตัวมันเติมเว้ย
ใส่หน้ากากอะไร
หน้ากากแดง
กากปีศาจ
เฮ้ยเนี่ยละเนี่ยเราออกไปเนี่ยเราได้ยิงหลายตัวอยู่
ไอ้สัส เฮ้ย
มันยืนบวกกับพีโป้อยู่เนี่ย
โอ้ยสุดบุกเกียวแล้ว
โอ้ยแม่ง
โอ้ยมุดเข้าฐานก่อน
เออ
มาเอาคลิปมาแล้วเอาคลิปมาแล้ว
ฐานก่อน
เออก็สำหรับเออคลิปโปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไอ้แวบๆวะ